สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะวันนี้ผมจะพามาดูการแก้ไขปัญหานะ ชักโครกกดไม่ลงนะนอกเหนือจากการวางไม่ตรง center ท่อน้ำทิ้ง4นิ้วแล้วไม่มีการแก้ไขหน้างานให้ได้มาตรฐานสำหรับการติดตั้งแล้วนะ ท่อระบายอากาศก็ถือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ชักโครกกดไม่ลงนะเคสนี้เราเข้าดำเนินงานตรวจเช็คนะฮะแล้วก็ทำการแก้ไขหน้างานด้วยการผ่าสกัดพื้นใส่ท่อเยื้องเพื่อให้มันปิดช่องว่างรอยต่อระหว่างพื้นกับ กระเบื้องกับท่อ4นิ้วที่พื้นแล้วนะฮะก็ได้ทำการเจาะท่อระบายอากาศเพิ่มนะวิธีนี้นะเป็นวิธีที่ผมเชื่อว่าง่ายนะฮะแล้วก็ ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาได้ดีที่สุดนะฮะคืออะไรเจาะ ท่ออากาศจากท่อเมนน้ำทิ้ง4นิ้วนะเคสนี้โชคดีหน่อยตัวท่อเนี่ยอยู่นอกอาคารนะเป็นอาคาร พาณิชย์3ชั้นนะก็คือท่อ น้ำทิ้งชักโครกเนี่ยมันอยู่นอกอาคารก็ ทำให้เราทำงานง่ายและที่สำคัญก็คือเราเจาะ รูเสียบท่อตรงนี้ไปเนี่ยกรณีที่บ้านไหนหรือบ่อไหนมีกลิ่นแก๊สนะมันก็จะกระจายออก ไปด้านนอกเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่มันโล่งนะอากาศมันก็จะกระจายได้ง่ายจะทำให้ไม่เกิดกลิ่นเหม็นที่ออกจากตัวท่อได้นะกรณีที่มีกลิ่นวิธีการแล้วก็ใช้วิธีเจาะ ท่อเจาะรูลักษณะแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะเสียบท่อน้ำทิ้งนี่ท่ออากาศตรงนี้เราใช้ท่อขนาดนิ้วครึ่งนะเป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งเสียบเข้าไปลักษณะแบบนี้นะ สิ่งสำคัญเวลาเสียบนะครับ น้ำจากเมนน้ำทิ้งชักโครกเนี่ย หลักการทำงานของมันหลักน้ำของมันนะเวลามันไหลลงมาเนี่ย มันไม่ได้ไหลเต็มท่อแบบนี้นะฮะมันไหลแค่หน่อยเดียวแค่นี้เองนะฮะ ประมาณเนี่ยเกือบครึ่งแต่ไม่ถึงครึ่งนะจากที่ผมเคยสังเกตเกือบครึ่งท่อนะโอเคเกือบครึ่งท่อเนี่ยมัน ก็จะไม่เจอปัญหาว่าน้ำมันจะล้นทะลักออกมาจากรูที่เราเจาะหรือว่าจากท่อที่เราเสียบนะฮะถ้าไม่เจอกรณีที่ชักโครกอุดตัน ถังบำบัดหรือบ่อซึมอุดตันหรือว่าเต็มระบายไม่ทันนะฮะมันก็จะขังในท่อแล้วก็ยกมาจนล้นออกตรงนี้ซึ่งโอกาสและความเป็นไปได้มีน้อยมากนะสิ่งสำคัญสำหรับการเสียบท่อคืออะไรคือจะต้องเสียบให้ ลึกพอประมาณนะคืออะไร โอเคน้ำมันมาแค่ขึ้นเนี่ย ไม่ถึงครึ่งท่อเวลาเสียบเราก็เสียบมันอยู่สักประมาณนี้ให้มันลึกลงไปประมาณสัก1-2 เซน เนี่ยเสียบไปประมาณ1เดี๋ยวต้องเสียบไป 1-2 เซนนะครับเพื่อไม่ให้มันลึกเกินเพราะว่าถ้าเราเสียบลึกเกินกรณีที่น้ำมันมาเยอะนะมันเกิดการอุดตันหรือนู่นนี่นั่นมันก็จะทำให้น้ำเต็มท่อนะมันก็จะทำให้ สิ่งปฏิกูลหรืออะไรต่างๆเนี่ยไปคาอยู่ตรงท่อที่เราเสียบเพราะฉะนั้นเวลาเสียบต้องเสียบประมาณสัก 1-2 เซนนะแล้วก็ รอย รอยที่เราเจาะเนี่ยบางทีมันไม่ได้พอดีนะฮะเราก็เสียบเจาะ
เอากำลังเสริมบ่เอากำลังเสริมบ่
<laughs> อันนี้คุยในท่อ กดเลย อันนี้อยู่ชั้น2แก้ไขท่อนะเวลาเสียบเราจะต้องเสียบให้มันประมาณสัก 1-2 เซนนะฮะแล้วก็รอยที่เราเจาะพวกนี้มันไม่พอดีเราจะใช้วิธีเป็นใช้กาวตะปูนะหรือว่าตัวดินน้ำมันนะฮะแต่ว่าผมจะใช้เป็นกาว AB นะ คำว่ากาว AB คือหลอด A ผสมหลอด B นะเป็นกาวต่อเหล็กนะลักษณะแบบนี้ผมจะทายให้ดู เป็นกาวต่อเหล็กนะฮะซึ่งคุณภาพก็จะแข็งแรงเนี่ยเป็นแบบนี้ ของ เป็นกาวต่อเหล็กผสมกันแล้วก็เอามาปิดช่อง ปิดรูพวกนี้นะฮะมันก็จะช่วย ปิดช่องว่างป้องกัน อะไรต่างๆได้ที่มันมากับในท่อหรือว่าน้ำล้นทะลักออกมากรณีที่จำเป็นต้องล้นจริงๆนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งนะครับผมเชื่อว่าการแก้ไขแบบนี้เนี่ย จบปัญหาชักโครกที่เกิดจากท่อระบายอากาศแน่นอนนะฮะคำว่าท่อระบายอากาศคืออะไรคือ แต่ละบ่อแต่ละบ้านแต่ละท่อนะ มันจะมีอากาศเนี่ยอยู่ในถังบำบัดนะหรือว่าในบ่อพอมันมีอากาศอยู่ไปเนี่ยเหมือนเราสูบลมนะให้นึกภาพง่ายๆครับว่าท่อระบายอากาศเหมือนเราสูบลมรถจักรยานถ้าปลายหัวจุกเนี่ย มันไม่มีให้ลมที่เราดันเนี่ยออกมันก็จะกดก้านสูบไม่ลงนะก็ หลักการเดียวกันนะอากาศดันในท่อไม่มีที่ให้มันระบายออกมันก็จะ ดันอยู่อย่างนั้นแหละดันดันดันเหมือนเราสูบลมนะเพราะฉะนั้นจะต้องเจาะเพื่อให้รูที่มันอากาศมันดันอยู่ในท่อเนี่ย กระจายออกมานะก็จะจบปัญหากดไม่ลงนะนี่คือหลักการแก้ปัญหาสำหรับท่อระบายอากาศนะครับ เสียบไว้แบบนี้